ตูปะซูตงนะครับ เป็นอาหารกึ่งคาวกึ่งหวานของชาวไทยมุสลิม โดยมีลักษณะเป็นปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวที่มีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยครับ
ซึ่งเมนูนี้ชาวสตูลที่เป็นชาวประมงท้องถิ่นจะทำเมนูนี้ในทุกๆวัน ซึ่งมักรับประทานหลังอาหารมื้อกลางวัน หรือรับประทานเป็นอาหารว่าง บางครั้งใช้รับประทานแทนอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งก็ได้ค่ะ
เล็กๆก็ได้เอามาเรียงเราแล้วเอาใบเตยนี่รองที่ก้นหม้อเนี่ยลูก
ขอก่อน
เห็นหรือยังเนี่ยตามนี้อ่าทำความสะอาดนี่แหละนี่แหละวิธีอ่า
แช่เหนียวไว้
อ่า
ลูกล้างหน่อยลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อโอเคอ่ะต้องต้องเซ็นนะต้องเซ็น
อ๋อคือให้แบบมันไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องเซ็น
อ่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องแน่น
ไอ้พวกมุกใส่ได้พอปักปักไอเนี่ยปักด้วย
อ๋อใส่หัวหมึกด้วย
เนี่ยถ้าว่าปักปักเลย
เนี่ยใส่ไปแบบนี้ อ่าแล้วก็
อ๋อกัดเลย
อ่าแบบนี้อ่าแบบนี้
เออ
แบบนี้
ตั้งตั้งวันนี้
อ๋อ
ต้องตั้งวันนั้น
เย่งเย่งนวดเข้าไปแล้วก็กัดใช่ปะ
เอาลองดูเลย
ก็คือคือเราเย่งไอ้หนวดนี้เข้าไปแล้ว
เอายัดเห็ดไว้ยังไงมันได้เป็น
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเอาจานไปนะ
ต้องเลยไหม
ไอ้มิกเซียนเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวไปเอาช็อปก่อนไอ้เหี้ย
บ้านเราเป็นนี้นั้นเขาจะนิยมทำนี้อย่างเดียว
นี่เดี๋ยวมา
ทีนี้นะนะเขาจะนิยมทำนี้แต่ว่าบาง บางบ้านนะเนาะแบบนั้นมึกนั้นเขาจะนึ่งนั้นเขาจะนึ่งแต่ว่าเขาต้องทำน้ำจิ้มเอื้อเหลาแต่ว่า เป็นหลังบ้านหรอกแต่ว่าก็ส่วนมากนะเขาจะทำแบบนี้ แบบนี้มันมีน้ำเทด้วยมัน แบบนู้นคือเขาจะนึ่งหรอกนึ่งเฉยๆหรอกทีนี้เขานี่เขานึ่งแล้วก็ทำน้ำจิ้มมาราด อันนั้นไปเป็น
น้ำจิ้มหวานๆไหมครับ
ไม่ น้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
อ๋อ
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
แต่ว่าเราต้องรสหวานไง
แม่แต่แต่ที่ยายทำที่บ้านมัน
กินกับกินข้าว
มันมันจะเป็นน้ำมันหวาน
แต่ว่าเขาทำเป็นส่วนมากเขาทำเป็นของหวานนะเขาทำเป็นของกินเล่นเป็นของหวานเลย
แล้วก็เหมือน ถ้ามาทำน้องมาทำที่โลที่โลนั่นกินเลยขึ้นคำ
อ่า
ใครจะทำ
เอาทำ
เอาเอาเอาทำเลย
ให้คุณทำอะไร
อ่าทำ
ไม่ไม่ไอ้นู้นเลยทำพวกเราทำอันนี้
ได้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 ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
น้อยใจเหรอ
ไม่ไม่
น้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจ
ไม่น้อยใจไม่ได้
ได้ได้ได้
ไม่น้อยใจ ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวพี่บอมอยู่มาก็ได้
ยิบกับนี่สองนิ้วนี่ปะนี่
เออ
อ่ายิบสองนิ้วนะ
สองนิ้ว
สองนิ้ว
แล้วก็ยัดยัดลงไป อันนี้นะ เด็กๆมาชอบกินบอกว่า
ความเป็นแม่ครัวแม่สีเลย
ไม่นี่แต่ก่อนนะเวลาตอนลูกลูกเล็กๆนะ
อันนี้คืออันนี้เป็น story
แม่ทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะหมึกไม่ไม่มีไข่สักตัว มาก็ว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวก็มีไข่มาก็เลยทำแบบนี้อันนี้มากินเลยไข่เต็มท้องแล้วมันเหมือนมีไข่ไง
แล้วเพื่อน
พอยัดข้าวเหนียวไปมันเหมือนมีไข่
อย่าตายเหนื่อยนูร้อยเหมือนกัน
หยัดใส่เลย
เอาใส่อีกก็ได้ ใส่อีกก็ได้
หยัดใส่กุ้งด้วย
กุ้งไก่อะไรร้อย
อ่าบางทีเอายัดไส้ต้มจืดอะไรแบบนั้น
ใส่ของไม่ได้นี่
ได้ยังมันเป็นเต็มนั่นก็ใส่ใส่หัวมันเลย
เหลือให้กูทำตัวนึงดิ
ไม่
ได้ลงได้ได้ได้เลย
ไม่ลงข้างล่างคือข้างล่างนี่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 ใส่ได้อีกใส่ได้อีกนิดใส่ได้อีกนิด ใส่ได้อีกใส่ได้อีกค่ะ อันนี้ เด็กๆน่าจะชอบกินนะให้เก็บไว้ได้ด้วยนะ
เก็บใส่ในตู้เย็น
น้ำกะทินะพอยัดโรดยัดข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะเอาน้ำน้ำกะทิใส่ให้ท่วมเหมือกเลยนะให้ท่วมเลย
ก็ต้องเปิดผ้ามันให้ลูกข้าวลูกให้กินข้าวมาแล้วนี่
ท่วมเลย
กินกินพร่ำ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวมันแล้วก็
ฝากว่าไง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เดี๋ยวยังไม่
เอาน้ำ
จดสุดท้ายแล้วจดสุดท้าย
เอาน้ำจืด
เหี้ยหัวหลุด หัวหลุด มิกเซฟติดที่แบบ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพอได้เสร็จ แล้วก็
แล้วเรามามันใส่นี่ไว้
ใส่เกลือประมาณหนึ่งหยิบมือแบบนี้นะ
ล้างก่อนล้างก่อน
จ้ะใส่ด้วยเกลือนิดหน่อย ใส่ด้วยเกลือนิดหน่อย เติมน้ำกะทิไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเติม
เราทำข้าวป่านหมดเลย
จริงเดี๋ยวต้องต้องเราลบหลับ
โอเค
ใส่อีกไหมกันรสมันเผื่อมันเดี๋ยว
ใส่ไปกี่อันเลยล่ะ
อะไร
ไม่ได้ใส่เดี๋ยว
ไม่ไม่มันกะทิ
อ๋อใส่เลยเต้ใส่เลยเลยเต้
อ๋อมัน มันต้มตี
โอ้ไม่เต้เต้เดี๋ยวหัวมึกมันจะเหี่ยว
น้ำ
ออกน้ำ
เดี๋ยวน้ำกะทิเหมือนมันจะ มีน้ำกะน้ำ
กี่นาทีอะครับ
ประมาณ
บางบางคนนะเนาะเขาทำให้น้ำมันนั่น
ให้แห้ง
ให้แห้งเลย
มันจะอร่อย
ให้
มันจะเหมือนแบบมึงนี่มันจะขึ้นเงาเวล
จะแววแล้วมันจะสวยด้วย
มันจะผิวมันผิวมันจะตึงไง
ให้มันได้เท ตัวมึกนั่นแหละอ่าโอ้ยน่ากินนะกุ้ง
พอข้าวเหนียวข้างใน นะ
มันได้หาเต้ หม้อ อืม กระรำกระรำ
ใส่แล้วเกลือใส่แล้วอ่า
ใส่แล้วอ๋อใส่เกลืออย่าลืมเกลือนะใส่แค่นิดเดียวพอ
ใส่ ใส่นิดนิดนะ
จะได้จอนหนึ่งละเป็นไต
นี่ฝานี่ฝาเต้
แล้วก็เรียบร้อย
ไม่
ก็
พอรอ
ถ้าใส่ช้อนหนึ่งก็ต้องทำ
เรียบร้อยรอ
เดี๋ยวเวลาดูประมาณ
หม้อใหญ่
ดู กันไฟออก
น้ำมัน
นี่ไม่มีไฟไหม
เปิดแล้ว
เราก็
ถ้า
เปิดแล้ว
เห็นเนาะ
ถ้าโหลถ้าโหล
ให้น้ำมันงวดให้ปลาหมึกมัน
เปียกเปียกเปียก
ถ้าโหล
ตึง
กวาดกวาด
ลองเอาจิ้มดูก็ได้ถ้าข้าวเหนียวมัน
ไปก่อน
ต้องต้องต้องรอกี่นาทีอะคะ
ให้น้ำมันแห้งอ่ะ
จนกว่าน้ำกะทิจะ
อ๋อ
ก็ความแน่ใจนะ
อ๋อจะวางน้ำแห้ง
ให้
ประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อครึ่งชั่วโมง
ให้นำเทนั้นมันรอตัวกับมึก
ให้น้ำมันอ่า
อ๋อ
แกว่าเป็นซีนั่นเออให้ข้าวเหนียวซุกนั้นเราก็มาออกมึกมาจิ้มเล่แล้วมันจะโรแล้วมึกจะนิ่ม
ให้ข้าวเหนียวสุก ปลาหมึกมันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรสีสีน้ำตาลเข้มๆ
ออกออกแดงๆเมื่อกี้
อ๋อเนาะอ๋อมันจะ
จ้าแดงแดง
ใช่
ออกมันจะออกหนามมึกเลยนะครับ
น้ำตาล
ใช
จ้า
่
แดง
ใช่จ้ะ
น้ำมันมึกอะไร
อ่า
ตอนนี้
ไม่น้ำตาลนี่แหละน้ำตาล
มัน
ตอนนี้ต้มแล้วไหมต้มเลยใช่ไหม
แว่นนี่แหละแต่ไม่สีมันจะสวย
จ้ะแต่เดี๋ยวรอเราต้องรอก่อน
อ่า
อ่าน้ำตาลแว่น
ตอนเดียวมันก็จะกลายเป็นสีแดง
ครับ
จะเป็นสีแดงมันจะกรอมึกถังเพนน้ำจะสวยเลยทีนะ
มันจะเกาะตัวหมึกมันจะเป็น
ไม่ไม่ต้องกวนไม่ต้องเล่นใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกวนไม่ต้อง
ไม่ต้องกวน
ไม่ต้องกวน
กวน
เพราะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
พอกวนนั้นหัวมันจี
อ่าหัวมันจะมัน
อ๋อแต่
เพราะว่ามันว่ามันคาด
จะหลุดค่ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
จ้าเดี๋ยวหัวมันจะหลุด เราต้อง
อันนี้ลมเล่แล้วมันจะมามันเย็นเย็นเย็นเนี่ยนะลมเล่
เดี๋ยวดีบ้าง
นี่ขนม
นั่นแหละเดือดแล้วเดี๋ยว
ใครกินขนมมั่ง
อ๋อแบบเดิม
ขนมอะไรอยู่ตรงนั้น
อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
ทำไมทำอะไรกันนะทำที่
ชิ้นละห้าบาทแล้วค่ะ
เก่งเก่งกูมี
ตรงนั้น
เก่งกว่านั้นนะ
เอาไหมฝั่ง
กูมี
เก่งกว่ามี
นี้ชิ้นละห้าบาท
กูมี
เราข้างนอก
ไม่ใช่กูมี
ไอ้ไม่กว่าเก่งกว่ามีเออ
โดนรู้แล้ว
บอกว่าโตมีไม่ใช่กูมี
รู้มามาแล้ว
เก่งโตมี ตุมีไม่ใช่
อันนี้อร่อยนะ
เก่งตุมี
ไม่รู้เราเรียกโตมีโตมีอะไร
อ๋อเก่งตรงนี้เออ
อ๋อ
ตายตาย
ตกลงมิกเป็นแค่หรือผุด
เก่งเลย
ได้ นั่นแหละเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวมันจะหอมนะ
อันนี้ลืมเลยพูดเลย
เออ
แต่เดี๋ยวน้ำตาลไว้นะมันก็จะละลายเองมันอ่า
ขึ้นมาแล้ว ละลายเดี๋ยวมันจะละลาย
บ้านผมอยากน้ำตาลน้ำตาลโนด
ตาลแวน
เออน้ำตาลโนต
อ่าเร็วเต้
อันนี้มันเป็นแว่นไงเขาเรียกเป็นแว่น
ตาลแวนตาลแวน
อ่า
เออ
ตาล
แต่
เดี๋ยวมันเดือดเดี๋ยวมันจะ
แถวนี้นั้นต้นมาเขาเขาจะเรียกน้ำตาลแว่น
ครับใช่
อ่า
นี่คือน้ำตาลของตาลตะโนด
เออน้ำตาล
ใช่ใช่
ตาลโนดอะไรใช่
มะพร้าว
ใช่น้ำตาลมะพร้าวใช่
เขาเรียกอะไรครับเขาเรียกอย่างน้ำผึ้งแว่นครับ
เขาเรียก
ใช่น้ำผึ้งแว่น
อ่า
น้ำผึ้งแว่น
อันนี้เขาทำมาจากอะไรต้นมะพร้าวใช่ไหม
ขนมโค
อ่าครับครับครับ
ตะโนด
ตาลโนดเลย
เออ
เป็นไส้ของขนมโค
ตนตะโนดไหม
ตาลโนดตาลโนดเลยตาลโนด
อโนดา
ตาลตะโนด
ตาลโนดตาล
ตาลตะโนด
ตาลตาลตะโนดอ่า
เขาเรียกตาลโนดดิ
เออ
แล้วตาลตะโนด
ไม่แต่ไม่แถวชุมพรเห็นเขาไปตัดต้นมะพร้าวไง
อ๋อ
เขาทำแบบนี้เหมือน
อ๋อ
เศษ
กันนะ
อ๋อน้ำตาลมะพร้าว
ขึ้นมา
เออนั่นแหละเขาทำแบบนี้
แต่ว่าอันนู้นเขาจะทำเป็นวงย้อยเขาไม่ค่อยได้กินแรงเออ
แถวเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใครกิน
เขาไม่กินกันเลย
เขาไม่ค่อยกินแรง
คือเขานิยมเขานิยมกินมึงนี่หรอวะ
ใช่
เออหมึกหอมแล้วว่า
แต่มึงดีร่อยวะ
ใช่
หมึกมัน
ใช่
นี่หรอวะ
มันมันหวานมันมึงนี่จะหวาน
ก็ ก็ส่วนมาก
นั่นแหละ
หัวไหล
นั่นแหละมันเริ่มมันเริ่มนั้นแล้ว
อ๋อ
มันเริ่มเต่งตึงแล้วไข่นะไข่เหมือนว่าข้าวเหนียวมันตึงง่ายแล้ว
อ๋อมันมึงมีไข่
เหมือนกับมีไข่แล้วตัวหมึกไงเมื่อตะกี้มันแวบๆเออนั่นแหละ
ตั้งไว้สักตั้งไว้สักนิดนึงนะ อีกนิดนึงใช่ไหมครับ
อ่าให้แห้งเลยให้น้ำตะกี้แห้ง
เขาคือให้น้ำแห้งเลย
เออใช่
ไปเราให้น้ำ
เหมือนกัน
เอา
มีไข่เต็มท้องแล้ว
หรือว่าเต๊ะ เต๊ะ
ฮะ
หรือว่าเราเปลี่ยนไป
ใช้เตาใช้เตาด้วยไหม
ได้ไหม
ต้องเอาต้องเอาอะไรเอาหม้อไหนอะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว มาเด็กๆมา
โอเค ก็กลุ่มของพวกผมนะครับก็ได้ทำปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับที่ได้เรียนรู้ก็คือการรอคอยนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างจะสุกอ่า มันสุกง่ายครับตัวปลาหมึกแต่ต้องรอให้ตัวน้ำกะทิอะครับ มันเข้ากับน้ำตาล ได้พอดีถึงถึงจะ เรียกว่าสุกอะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการทำปลาหมึก ยัดไส้ข้าวเหนียวเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะทำง่ายมากเลยครับ แต่ขั้นตอนที่ยากจริงๆก็คือการ เตรียมตัวของวัตถุดิบครับซึ่งก็ผมยอมรับเลยนะครับว่าผมทำปลาหมึกไม่เป็นก็ได้พวกแม่ๆเขาที่ครับสอนเมื่อกี้ ครับ ซึ่งเหมือนที่แม่เขาบอกครับเมื่อกี้ก็เปลี่ยนไปสองสามเตาก็ทุลักทุเลกันนิดนึงครับ ครับ